ดูก่อนไปแอบดูก่อน เดี๋ยวค่อยมาเมาส์ต่อ สวัสดีค่ะครูอยากไปเรียนทำเค้กกระเป๋า
อันนี้ พี่บอกว่า ให้ดูผลงานอย่างเดียว หน้าไม่ให้ดู
วันนี้จ้ะ นี่จ้ะผลงาน
ไม่ได้ฝึก
อันนี้นะคะ เป็นการแบบจับมือทำมีการ no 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 ด้วยนะคะ จะพาไปแอบดูนะคะ วันนี้พอดีว่ามีคอร์สกลุ่มนะคะ ขอไปแอบส่องนิดนึงดีกว่า เดี๋ยวพาตะลุยแต่ เข้าไปได้ไหมเอ่ยก๊อกก๊อก
ขออนุญาตเข้ามาดูบรรยากาศหน่อยนิดนึง
นะ ในระหว่างนี้นะคะ นี่ครูปูเขาจะอยู่บนนี้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีสอน
นะ
เนาะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศห้องสอนของเราเนาะว่า
ขอกลับกล้องนิดนึง
อารมณ์เป็นแบบไหนกลับไปทางนู้นเลยก็ได้ค่ะ
อันนี้ให้ดูบรรยากาศสตูดิโอนะคะ ในการทำในการสอนนะ อันนี้นะคะ ก็จะมีครูอยู่หนึ่งท่านนะคะแล้วก็นักเรียนอยู่ประมาณ 3 คน
พี่จิ๊บเนาะ
ครูพี่จิ๊บก็คือแต่ละคนก็จัดอยู่ที่แบบ ห่างๆกันนิดนึงนะคะ แล้ววันนี้นะคะก็เป็นคอร์สเวิร์กช็อปเป็นเวิร์กช็อปที่คุณสามารถคือทำเราได้เค้กกลับบ้านเลย
ใช่ มาดูเดี๋ยวพามาดูน้องไม้ก่อนเลยคนแรก มือวางอันดับหนึ่ง
สามารถออกกล้องได้ไหมคะ ต้องถามก่อนทำไปเซอร์ไพรส์ใครหรือเปล่าเอ่ย
น้องไม้บอกว่าออกได้เพื่อนจะได้รู้แล้วเป็นหลักฐานของเราเราขออนุญาตน้องไม้เลย
อ๋อ โอเค อันนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ยวันนี้
น้องไม้มาก้อนแรกก้อนนี้ยังไม่เคยทำเลย
อ๋อ ก้อนแรกเดี๋ยวมาดูนะคะฝีมือ
เมื่อเช้าเรามาตีเค้กกันแล้วใช่ไหม
อ๋อโอเคได้เรียนรู้ในเรื่องการตีเค้กไปแล้วด้วยนะคะ อันนี้ก็คือมาถึงการทำเค้กนะคะ
โนไม่
<laughs> มันไม่ใช่ขนมปังนะอันนี้
ไม่จะไม่
ใช่ เพราะว่ามันจะได้ความเรียบ
เห็นไหม ไปต่อไม่ได้สุด
อันนี้นะคะ เป็นการแบบจับมือทำมีการ no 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 ด้วยนะคะ ข้อมือก็มาถูกต้องเลยใช้แรงของเขาเรียกอะไรท่อนแขนอะ
ใช่
ท่อนแขนช่วยด้วยนะ เพราะว่าการทำเค้กหลายคนมองว่าเป็นอะไรที่สวยหรูสวยงาม แต่จริงๆมันใช้แรงเยอะไหมคะ คนอื่นๆเห็นด้วยไหม นะแล้วนี่นะคะเป็นฝีมือการตีเค้กปาดครีมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณปูคุณมลินสวัสดีนะคะ พี่บัวเป็นกำลังใจให้เพื่อนทุกคน พี่บัวเคยมาอยู่ในบรรยากาศนี้แล้วนะ ร่มรื่นแบบนี้นะ มีแสงไฟแสงธรรมชาติมานะ แล้วก็ประมาณนี้เลย คือเรารับแค่3คนเท่านั้นนะคะ3คนแล้วก็เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็น social distance คือแต่ละคนก็อยู่ห่างกันเบอร์นี้นะคะ แล้วก็ใส่แมสตลอดเวลานะคะ ถ้าเกิดว่าเข้ามาในห้องนี้นะ ถ้าเกิดเรารับสิ่งที่ เดี๋ยวไปแอบดูก่อนไปแอบดูก่อนเดี๋ยวค่อยมาเมาส์ต่อสวัสดีค่ะครูอยากไปเรียนทำเค้กกระเป๋า
อันนี้ พี่บอกว่า ให้ดูผลงานอย่างเดียวหน้าไม่ให้ดู
วันนี้จ้ะ นี่จ้ะผลงานสวัสดีนะคะทุกคนสวัสดีนะคะ
อันนี้ของเนยอันนี้ของน้องเนย
อันนี้ของน้องเนยอ่ะ
ใครอยู่โซนนครปฐมนะคะบัตเตอร์พีใช่ไหมคะ
นี่ มันเหมือนอย่างนี้คือเขาเรียกมือใหม่ไหมเนี่ย
บัตเตอร์พี มือใหม่อันนี้มือใหม่แต่ผลงานนี่คืออย่างนี้แล้ว
ฮะ
เราก็จะบอกว่ารีบไปสั่งเพราะตอนนี้เขาขายถูกอยู่นะ
แต่ เป็นเพราะว่าอะไรเป็นเพราะว่าจริงๆมันสามารถแกะนี่เลยนะคือใครอยากทำเค้กอะไรคือไม่ใช่ว่าไอ้นี่อันนี้นะ
คือเราสอนรถแต่ว่าเลือกได้
มีแบบมีอะไรมา
ว่าจะทำรถอะไรอย่างของเนยทำมินิของพี่โบทำแม็กควีนของไมค์ทำรถสปอร์ตอย่างนี้
ก็มีไอเดีย อันนี้คือคันนี้ของน้องไมค์สีส้ม
อันนี้ของเนยอันนี้ของเนยสีส้ม
อันนี้คันนี้ของน้องเนย
ใช่
โอเคนะดูรถกันไปก่อนนะคะคนยังนะคนยังไม่เปิดตัวดูผลงานไปก่อนนะคะผลงานก็งาม
แต่ถ้าจะออเดอร์เปิดตัว
แต่ถ้ารับออเดอร์ต้องเปิดนะคะต้องเปิดนะคะ
บัตเตอร์พีนะคะนครปฐม
สายนครปฐมนะคะถ้าใครอยู่ area นั้นนะคะมีร้านเค้กที่สามารถทำเค้ก3มิติได้ด้วย
ได้แล้ว
บัตเตอร์พีนะคะโอเคนะมาดูกันนี่คือเราไม่ถ่ายหน้านะคะเราขอถ่ายเค้กอันนี้นะคะก็คือตัวเค้กคือที่มีการตกแต่งนะคะให้เข้ากับตัว
รถ
รถด้วยนี่เลยเป็นยางล้อรถเป็นอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็คือเป็นไอเดียนะคะที่ทำขึ้นเองก็ได้วิธีการทำยากไหมคะขอเสียงมาก็ได้
ก็ยากเหมือนกันค่ะ
ได้ยากมันได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ครูสอนดีนี่
เอ้ ยตอบดี
อันนี้ต้องกด
ตอบดี
อยู่เป็น
อยู่เป็นมาก ประมาณนี้นะคะไปที่คนที่สองดีกว่า
พี่โบ
พี่โบเป็นยังไงบ้างคะ
เขาตีแม็กควีนเป็นแม็กควีนอ้วน
ไปดูกันถ้าใครสายเด็กใครชอบทำให้เด็กนี่นะคะอันนี้พี่โบสามารถออกกล้องได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะ
birthday ใครอยู่ไหมคะบางทีแบบสามารถ
หลาน หลาน
อ๋อคอร์สเวิร์กช็อปข้อดีของมันนะคะก็คือได้เข้ามาทำเค้กเอง
คือจะบอกว่าตรง
นะ
happy birthday นี้ไม่ได้กดเบี้ยวหรืออะไรนะหลานชอบน้ำตา
อ๋อกดหนาไว้จะได้กินอิ่ม
ขอหนาๆนิดนึง
<laughs> นี่เห็นไหมคือการที่เรามาลงมือทำเองนะคะได้เค้กกลับไปด้วยได้ความรู้กลับไปด้วยนะประมาณนี้เลยน่ารักอ่ะเป็นยังไงบ้างคะสัมภาษณ์นิดนึง
ใช่ อันนี้ตักไปเนี่ยก็ได้กินเค้กใช่ไหมพี่โบหลาน
ในนี้ก็คือเป็น chalk ball
ใช่
นะ sticky chalk ของเรานั่นเองนะคะเป็นไงบ้างคะขอสัมภาษณ์นิดนึงยากไหมคะ
ยากมากเลยค่ะ
ยากมากเลย
แต่ครูสอนดีมากแล้วก็ทำได้ค่ะ
เราก็ทำได้ค่ะ
ประเด็นคือยากแต่มันข้อดีมันจุดพีคมันอยู่ตรงนี้แต่ทำได้จ้ะ จบไหม
ค่ะ
ยากแต่ทำได้จบนะโอเคนะอันนี้คือถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่สวยงามนะแล้วก็หลานน่าจะเข้าใจ
นี่ล่าสุดพี่โบเขาชวนลูกทำเค้กวันเกิดให้ลูกให้ตัวเองได้แล้วนะ
นะ
ไม่ธรรมดา
ต่อยอดไปอีกนะคะต่อยอดไปอีกเนาะนอกจากที่แบบมาทำตรงนี้พอเราได้อะไรบ้างอะคะการทำมาทำที่นี่ได้อะไรบ้าง
ไม่รู้ว่าคุณยากจะไม่ต่อราคาเค้ก3มิติต่อ
ได้เห็นใจร้านเค้ก3มิติไหมคะ
ใช่ก็รู้เลยค่ะว่าทำไมเค้ก3มิติถึงควรจะต้องมีราคาที่สูง
นะ
ใช่
เริ่มเข้าใจเนาะว่ามันเกิดอะไรขึ้นว่าแบบ
เข้าใจค่ะว่ามันใช้ฝีมือใช้เวลาแล้วก็ใช้ความตั้งใจ
ใช่อันนี้มาตั้งแต่ตอน มาแต่งเค้กอย่างเดียว
นานมากนานมาก <laughs> มานานมากแล้วค่ะ
สู้ๆค่ะแล้วก็มันพอก้อนแรกมันเป็นอย่างนี้แหละแล้วก้อนต่อไปเนาะทีนี้เราก็มีวิชาแก่กล้าขึ้นเยอะแล้วนะอันนี้นะคะก็คือบรรยากาศขอบคุณมากเลยนะคะพามาส่องเขาเรียกพามาส่องนี่นะคะครูพี่จิ๊บเข้มข้นมากเลยประกบชิดติดเลยครูขา ค
สัมภาษณ์ครูนะครูไม่กล้าออกกล้อง
รูเป็นไงบ้างคะครู
จนนักเรียนบอกว่ามีครูคนนี้ด้วยเหรอ
ไม่เคยเห็น
ครูค่ะสวัสดีค่ะพี่บัวทักมานะคะสวัสดีน้องเนยสุดยอดมาก
สวัสดีค่ะคุณบัว
เรียนสนุกขายได้จริงจ้ะอันนี้ขี่แพงนะเนี่ย
พี่บัว
ใช่เลยนะวันนี้นะคะคอร์สกลุ่มของเรา3คนนะเป็นเค้ก
วันก่อน
เป็นเค้กรส
พี่บัวมาเรียนคริสต์มาส กับน้องเนย พี่บัวไปขายได้ 5,000 น้องบัวไปขายได้
จ้ะ
อีกนะอีกเซตหนึ่งแต่ว่าไม่รู้เท่าไหร่ไม่ยอมบอกราคา ขายถูก
นั่น ได้ อ๋อมันเป็นอย่างนี้มันเป็นการที่มันอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะทุกคนคือมาเรียนเวิร์กช็อปแล้วเอาไปขายที่ร้านจ้ะแล้วก็เราก็ได้ค่าคอร์สคืน
ได้ค่าคอร์สคืน
ไม่พอฟรีบวกกำไรได้กำไรอีกจ้ะแล้วก็มาลงเรียนดีไซน์ใหม่แบบใหม่ๆต่อไปก็ได้ด้วยอย่างนี้ก็ได้เหรอสวัสดีค่ะครูจิ๊บ
ใช่ใช่
พี่บัวมาสวัสดีนะคะโอเควันนี้นะคะก็ถ้าเกิดว่าเป็นคอร์สเวิร์กช็อปอย่างเงี้ยมันก็จะมีราคาพิเศษให้ไหมเนี่ยเราอุตส่าห์โผล่มาเนี่ยอยากได้ราคาพิเศษ
เดี๋ยวเรามาเงียบกับข้างนอกดีกว่า
อ่ะน้องปูบอกถ้าราคาคอร์สพิเศษเอาแบบว่า ดีๆงามๆให้หน่อยนะ
ปกติอะตอนนี้คือคอร์ส ตัวปั้นรถอย่างเงี้ยคอร์สหนึ่งคือ 6,900 เนาะแล้วก็ตอนเช้าเนี่ยเราจะมีสอนทำเนื้อเค้กคือถ้าใครเรียนทำเนื้อเค้กด้วยเนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มอีก 2,000 แต่ถ้าเกิดใครลงเป็นแบบแพ็กเกจ5 ครั้งอย่างเงี้ยกูแถมตัวนั้นไปคือแถมตัวทำเค้ก ตอนเช้าไปให้แล้วก็ตัว5 ครั้งเนี่ยจะอยู่ที่ 25,900 บาทนะแต่ถ้า 10 ครั้งนะเหลือแค่
โอ้
3,900 เองอะ 3,900
มาเรียนตอนไหนก็ได้มีวันหมดอายุไหม
มาเรียนตอนไหนก็ได้ไม่มีวันหมดอายุค่ะเท่ากับว่า
ถ้าเกิดว่าจองไว้เลยว่าวันเกิดใครถ้า10
request ได้คือนักเรียนที่เป็นแพ็กเกจเนี่ยจะ
ปีหนึ่ง
request ได้ว่าอยากเรียนวันไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะ request แล้วแบบว่าเอ้ยถ้าเกิดมีเพื่อนร่วมทางด้วยเราก็มีสิทธิ์ที่แบบว่าเราสามารถ
เราก็ไปกัน
ใช่เราก็สามารถทำเค้กได้
เพราะ3 คนเองไม่เยอะนะคือถ้าเพื่อนร่วมทางอ่ะ
ใช่ตอนนี้รับ ตอนนี้รับแค่3คนแล้วก็ซื้อแค่2คนเนี่ยเราก็เปิดละเพราะว่าเราอยากให้อยู่ห่างๆกันเนาะเราอยากให้นั่งแบบห่างๆกันไม่ต้องมาใกล้กันมากอย่างนี้
อืม ตก
นะ
ตกถ้า10 ครั้งตกเท่าไหร่
3,990 ซึ่งเค้ก1 ก้อนของเราอะ
โอ้เค้กหนึ่งก้อนเราก็ไปแล้วนะ
ไปแล้วนะ
เออ
ปกติเราก็ไปแล้วนะก็คือ 3,000 กว่าบาทนี่แหละเนาะเราขายเค้ก1 ก้อน
คือ คือเราให้เราทำให้เนี่ยเราก็ไปแล้วแต่ถ้าเกิดว่าอยากมาได้ประสบการณ์ดีๆนะคะเราก็ทำเค้กได้ด้วยตัวเองด้วยแล้วก็ได้เค้กกลับบ้านไปด้วยไป
ใช่
birthday
เออ
ได้เลย
ใช่อารมณ์ประมาณนั้นก็คือเรา request ได้เนาะว่าแบบอยากเรียนแบบไหนเราก็วันไหนถ้าเกิดมีเพื่อนร่วมทางกับเราเราก็ไป
เออกระซิบนิดนึงหลายคนมาลงเราก็เอาไปขายเลยจ้ะ
เราก็เปิดได้ <laughs>
โพสต์ขายนะสถานที่นี้เลย
ใช่
ขายได้ด้วยนะเกินค่าคอร์สด้วย
ใช่นะเดี๋ยวจะเอาให้ดูว่าเอ้ยเรามีอะไรบ้างสำหรับเดือนนี้อย่างเดือนนี้เราไปแล้วเนาะวันที่9เราสอนไปละวันที่11เนี่ยเป็นเค้กรถอยู่
ดีงามไปอีก เป็นรถ
วันที่14 น่าจะเต็มแล้วมั้งเค้กกระเป๋าเดี๋ยวเช็คกับแอดมินอีกทีนึงนะปูไม่แน่ใจ
นี่เค้กกระเป๋า เต็มแล้วเหรอ อ่า
อันนี้14ซ้ำปูลงผิดแล้วก็วันที่18จะเป็นยูนิคอร์นนี่
อ่า
ยูนิคอร์นแล้วก็วันที่19เป็นผู้หญิงเนาะน่ารักน่ารักแบบนี้
คอร์สนี้ best seller มากๆทุกคนต้องโดนนะคอร์สนี้นะเพราะว่ามันเป็นไฮไลท์
ใช่ คือจะเห็นได้ว่ารา คามันไม่เท่ากันเนาะแต่ละตัวอย่างนี้ 6,900 อันนี้ 7,900แต่ถ้าลงเป็นแพ็กเกจอะราคามันจะเท่ากันหมดไง
ความยากง่ายอือหือ อื
คือราคามันจะถูกลงคือคุณเลือกลงตัวแพงหรือตัวถูกก็ได้
มดี อ่า
อย่างฮีโร่ตัวนี้ก็ได้ปั้น3ตัวเลย
ค้ากันไปเลยว่างั้น
ถูกต้อง อย่างคลาสกระเป๋าตัวนี้7,900ถ้าเกิดเป็นตัวแพ็กเกจก็คือค้ากันไปเลยเลือกตัวนี้ก็ได้
อือหือ อืม
อันนี้ก็จะสอนแบบทำทรงกระเป๋านะคือต่างกันยังไงกับกระเป๋าตัวนี้ที่ตัวนี้เป็นการปั้นวางบนเค้ก
อืม
ใช่ไหมแต่ตัวนี้เป็นการทำทรงกระเป๋า
ไม่เหมือนกันนะคะเทคนิคมันไม่เหมือนกันนะเพราะว่ามันเหลาที่เค้กเลยกับอีกอันหนึ่งคือสามารถเอาไป
ใช่ ใช่
adapt ใช้ได้บน
แล้วมันเพิ่มมูลค่าได้มากขึ้นนะแล้วก็วันสุดท้ายวันที่30เนี่ยก็จะเป็นคอร์สคนเพราะส่วนมากคนอยากปั้นคอร์สคนกันเนาะ
โอเค อืม
เพราะว่าอย่างเค้ก3มิติแทบจะแบบ 80% อะจะมีตัวปั้นคน
ตัวคนเลยอยู่บนนั้นนะคะ
เพราะมันจะตอบโจทย์ความ unique ของเค้กอะได้ดีที่สุดนะ
ใช่เพราะมันเป็นวันสำคัญของคนไง ส่วนใหญ่เขาก็จะเอาคนสำคัญหรือแม้กระทั่งตัวเองนี่แหละขึ้นไปอยู่บนเค้กนะคะ เพราะฉะนั้น
ใช่
80%อย่างที่บอกเลยจะมีคน เพราะฉะนั้นคาดคนนะ ใครที่กำลังทำเค้ก3มิติอะ ห้ามพลาด
อันนี้ก็เป็นเพื่อนๆเนาะผลงานของเพื่อนๆที่เรียนคือ 50% อะคือเขาอาจจะไม่มีประสบการณ์อย่างเมื่อกี้น้องไมค์ก็เป็นครั้งแรกที่มาเรียนถามว่าเอ้ยไม่มีประสบการณ์เรียนได้ไหมพี่เรียนได้นะเรียนได้นะเรามาฝึกด้วยกัน
อืม อือหือ คนเราอ่ะอย่างรวมถึงตัวเราเองที่ทำเค้กมา10 ปีเนี้ยก็ต้องมีครั้งแรกถูกเกิดมาก็คือต้องเรียนรู้เหมือนกัน
ก็ไม่เคยมีประสบการณ์ ใช่ถูกต้อง นะ
เนาะวันนี้นะคะมากันหลายรอบมากๆเลยนะคะเอามาฝากมา
เราต้องเข้มข้นนะคะทุกคน
ส่องกันนะคะว่า
มาส่อง
นอกจากภาคปฏิบัติภาคทฤษฎีภาคปฏิบัติก็ต้องม
คือี มี how to แล้วเอา how to แล้วพี่แล้วจะทำไงต่อนี่ก็คือหนึ่งเป็นเวิร์กช็อปอย่างนี้ได้หรือเป็นออนไลน์
มาลองก่อนบางคนยังไม่รู้ว่าจะเปิดธุรกิจเราจะชอบไหมเราจะ อินไหมจริงจังไหมอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่า
เออมาลองก่อนหลายคนที่แบบว่าเฮ้ยจะซื้ออะไรจะลองดีไหมหรือว่าฉันจะทำดีหรือเปล่ายังสับสนกับตัวเองอ่ะกูแนะนำเลยนะเวิร์กช็อปอย่างน้อยๆอ่ะครั้งเดียวมาลองครั้งหนึ่งก่อนว่าถ้าเกิดเราชอบเราไปต่อได้เราค่อยลงเป็นแพ็กเกจคือ on top ได้เราให้โอกาส on top เนาะ
ถูก อ่าฮะการเรียนที่นี่ยังได้เพื่อนหัวอกคนปัญหาที่คนทำเค้กต้องเจอครูจิ๊บจะช่วยแนะนำการแก้ปัญหาและนำไปใช้จริงถือว่าคุ้มสุดไฟ
ในการที่มา
สุดไฟด้วยชอบตรงนี้เลย
คือเรามีประสบการณ์ในเรื่องต่างๆเนาะเวลาที่เรามาจับกลุ่มทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะได้แชร์ประสบการณ์ของเราได้ว่าเอ้ยหน้างานจริงอ่ะเราเจอแบบไหน
ใช่ รวมถึงเพนที่เรามี
ใช่ pain ต่างๆที่
แก้ไขปัญหายังไงพร้อมวิธีแก้
ใช่ หลายๆคนบางทีเราทำร้านใช่ไหมแล้วเราแบบว่าเฮ้ยเจอปัญหาเนี้ยแต่เรายังทำต่อไปโดยที่ไม่รู้ว่า
อือหือ
เฮ้ยแล้วคนอื่นเขาแก้กันยังไงวะไปต่อไม่เป็นอย่างเงี้ย
ใช่ ในแง่ปฏิบัติเราก็มีการแก้ปัญหาในแง่ของการรันร้านนะคะเป็น
อืม
business นะอันนี้ก็เราก็จะมีเหมือนกันแต่ว่าเป็นคอร์สแล้วกันเนาะเพราะว่าเรื่องมันยาวทุกคนแล้วก็หรือว่าใครอยากจะมา
ใช่
private ก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะถ้าเกิดว่าใครรันร้านแล้วก็ยังแบบว่า
ใช่
คิดว่าประสบการณ์ของเราเนี่ยช่วยได้อย่างเงี้ย
ใช่ตอนการทำ ขายยังไงให้มันขายได้บนโลกออนไลน์เนาะตอนนี้เหมือนเราต้อง
อือหือ แล้วมัน
move แล้วอะ
ถูก
เราไม่สามารถทำออฟไลน์ได้แบบว่า 100% เราต้องมีกึ่ง
ค่ะใช่
อย่างน้อยเหยียบขาไปข้างหนึ่ง
อ่าฮะใครที่รู้สึกว่าตอนนี้ธุรกิจตัวเองขาลงแล้วว่าไม่รู้จะไปต่อยังไงสองใครที่อยากจะมาเปิดร้านเหมือนเรา
นะในการทำออนไลน์ อืมใช่
เราก็แบบรีบนะรอไม่ไหวเลย business เค้กนี่นานมากๆเลยจากกว่าจะคลอดนะคือมันเป็นการแกะรอยมากๆเลยนะคะแล้วกลายเป็นว่าถ้ารอไม่ไหวก็อาจจะต้องติดต่อ
เป็น private กันก่อน
private เข้ามาก่อนได้เลยนะคะถ้าเกิดว่าใครแบบว่าตัดสินใจละปีนี้เอาจริง
เนาะ ใช่ฉันต้องไปละฉันต้องไปต่อ
นะ เราว่าประสบการณ์ของเรานี่คือสามารถช่วยคุณได้ถ้าคิดว่าแบบนั้นนะคะก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ
ใช่
เนาะ
สำหรับวันนี้พี่มีอะไรอยากจะแชร์อีกไหมเพราะว่านี่น่าจะครบแล้วล่ะบรรยากาศต่างๆเนาะทุกอย่างในห้องสตูของเราเนาะบรรยากาศจริงนะ
นะแล้วก็เราสองคนตัวเป็นๆจริง
ตัวเป็นๆด้วยนะคะยังไม่ตาย
เนาะนะแล้วถ้าเกิดว่าใครมีอะไรนะก็ทักเข้ามาแล้วกันนะคะในแอดครูปูชูการีนะคะ
ครูปู dot Sugaries นะคะ
มีดอทด้วย
มี dot ด้วย
โอเค
จ้ะแม่วันนี้3รอบนะคะตอนเย็นอาจจะมีอีกไหม
ถ้า ตอนเย็นอาจจะไม่แล้วนะคะต้องพาลูกไปเตะบอลนะคะ
<laughs>
<laughs> วันนี้ไปแล้วค่ะแล้ว
โอเค
วันไหนจะแอบมาพามาส่องบนนี้บ่อยๆแล้วกันนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะ
bye bye ค่ะ